ครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่องร้านขนมถ้วยลาวาบ้านบนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาตกปลากันที่เกาะขามใหญ่ แล้วก็ออกมาข้างนอกนะ วันนี้เราก็มากับเพื่อนๆพี่ๆและก็น้องๆทีมงานชุดเดิมนะครับนี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะว่า บรรยากาศดีแค่ไหนนะครับนะกลับกล้องแป๊บนึงนี่ครับอ่ะโอ้ยบรรยากาศสวยงามนะวันนี้ นี่นี่อันนี้อันนี้เซียนก๊อฟนะเดินผ่านไปแล้วไม่ค่อยออกอ่านี่เซียนก๊อฟเซียนก๊อฟโอ้โหเป็นไงเดี๋ยวขออนุญาตนะ อ่าเซตเดินกล้องละนี่ โอ้ มีน้ำเก๊กฮวยมาด้วยเนี่ยบรรยากาศสวยๆเลยนะครับนี่ตอนนี้อยากบอกเมื่ออากาศวันนี้ดีนะและคลื่นก็ไม่แรงนะแล้วเรามีพ่อครัวเราด้วยเนี่ยเชฟกรนะนี่เชฟกรวันนี้เชฟกรนะ จัดส้มตำมาให้เรานี่ นี่ส้มตำหมดไปแล้วเนี่ยมีไข่เจียวด้วยนะที่สำคัญนี่มีปลาหมึก หมึกทอดกรอบนะแล้วก็หมึกแดดเดียวนี่นี่นี่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะนี่นี่ ของอร่อยนะบนเรือนี่สำคัญมีน้ำแก้กวยตามมาด้วยแวบๆไปนี่นี่กัน กับน้องไมตรีนี่ฮะใครเก่าไม่เก่าไม่รู้ใครไม่เก่าแต่เราเก่านะฮะฉายาของเขานะที่สำคัญขาดไม่ได้ครับนี่ ไกด์ไกด์กูรูของเรา
เดี๋ยวไม่เข้า
เกี่ยวไม่เข้า ผู้ที่ไม่เคยผิดพลาดในการบอกหมายในการตกปลาต่อครับเราก็เมื่อกี้นี่สะดุดไปนิดพอดีมีสายเข้านะครับ เราจะ กลับกล้องไปที่กูรูนะฮะแป๊บหนึ่งเพื่อนๆคนนี้นะครับ นี่กุย นครเตยนะครับ หรือฉายาน่ารักที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าคุณแม่บ้านเขาเรียกกันว่ากุ้ยกุยกุ้ยกุยนั่นเองนะครับอ่านี่ผมบอกแล้วนี่คนนี้นะครับ เจ้าแห่งท้องทะเลนะฮะผู้ที่ไม่เคยพลาดเรื่องหมายในการตกปลาใครอยากเที่ยวอยากตกปลาสนุกสนุกบรรยากาศนะครับกับไตเรือวันชัยนะครับผมนะฮะตอนนี้ไตเรือกำลังขับอยู่แล้วก็ สามารถที่จะ search หาใน Google ได้นะครับหรือว่าใน YouTube ได้นะนะบรรยากาศดีๆนะฮะนี่บรรยากาศสดๆเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมสวยๆ อ่าโน่นเห็นไหมไตวันชัยโน่นก็กำลังขับเรืออยู่นะเห็นไหมซูมให้ดูแล้วครับ นะครับก็อยากจะบอกนิดนึงว่า ถ้าเกิดมีเวลานะครับทุกคนหาเวลามาสนุกสนานนะครับตกปลาเที่ยวกัน ดื่มกินกันให้มันสนุกนะอ๋อนี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเมื่อกี้เนี้ยเชฟก่อนเราทำปลาหมึกมาให้ดูแป๊บหนึ่งก่อนนี่นี่นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนอือ นี่ครับ ทั้งสดทั้งอร่อยทั้งกรอบทั้งนุ่มอยู่ในถ้วยเดียวกันนี่นี่ดู เห็นไหม เราไม่เน้นมาตกปลานะเราเน้นกิน นะเชฟก็ไม่ค่อยมีเวลาคุยกับใครวันๆนะทำกับข้าวอย่างเดียวนะเชฟก่อนนะครับเชฟก่อน อ่ นะครับก็ยังไงก็ทริปนี้เราก็จะฝากความสนุกสนานบันเทิงกันเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใกล้จะถึงหมายที่เราจะไปตกปลากันแล้วให้เพื่อนๆรออีกสักครู่นะครับแล้วก็อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับเอ่อวันนี้ผมไม่มีตากล้อง ส่วนตัวมาช่วยถ่ายให้ก็อาจจะไม่ได้ภาพในการที่เราตกปลากันเดี๋ยวตอนที่จบคลิปเนี่ยผมจะทำภาพที่มีน้องปลาหลายๆตัวมาให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ก็เอาบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกัน เมื่อกี้ เราโบแต่อัดคลิปวิดีโออยู่เรายังไม่ได้มาลองชิมกันไม่ นี่ จิ้มซอสเลย ปลาค่อย ฉ่ำเลยนะป๊าบมานี่เลยมีหยดด้วย อร่อยสด อืม จิ้มเลย อร่อยอย่าบอกใคร โอ้มีไข่เจียวด้วย เราก็อาจจะ เตือนๆนิดนึงขออนุญาตนะอาจจะไม่เรียบร้อยขออนุญาตใช้มือนะครับผม นี่กับซอสศรีราชา อืมหือดู ดูดู
ศรีราชาแต่ซื้อที่
อืม
ใช่ถูกต้องครับ
อร่อย
เลยต้องกลับมากินที่ศรีราชา
นัวอืม ชอบหมึกอ่ะหมึกอร่อยมาก ดู อันนี้เด็ดส่วนหางเลยนะ ปลาเขาให้